เรื่องย่อตอน สิบเอ็ด นับสิบจะจูบ Lovely Writer ออกอากาศวันพุธที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที ช่อง สามสิบสาม เอช ดี รูปถูกแอบถ่ายของ จีน อัพภูมิพัฒน์ และ นับสิบ เก้านพเก้า ที่ทะเลทำให้ให้โลกออนไลน์รับรู้ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น จนเกิดเป็นดราม่าใหญ่โตผู้ผลิตซีรีส์ต้องเรียกตัวเพื่อพูดคุยหาทางออกของปัญหาจนเกิดเป็นผลกระทบต่อตัวซีรีส์ฝั่งโมเดลลิ่งรวมถึงสำนักพิมพ์เจ้าของบทประพันธ์ทำให้ทั้งคู่ถูกเรียกตัวเข้าร่วมประชุม และถูกกดดันให้ยุติความสัมพันธ์ลงแล้วจีนและนับสิบจะทำอย่างไรต่อปัญหาครั้งนี้ ติดตามได้ในนับสิบจะจูบ